เวลาเรานึกถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นภาพท่านในหลาย ๆ แบบเลย เคยสงสัยไหมคะว่าทำไม ถึงมีแนวคิดเรื่อง 84 ปางที่ดูต่างกันเยอะแยะขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วความเชื่อเรื่อง 84 ปางเนี่ย ไม่ใช่แค่คิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันมีการเชื่อมโยงแบบลึกซึ้งเลยกับการ ตีความ 84 วรรคหรืออาจจะมองว่าเป็น 84 พยางค์สำคัญก็ได้ ในบทสวดมนต์ที่ทรงพลังมากบทหนึ่ง
บทสวดมนต์เหรอคะ
ใช่ครับ คือมหากรุณาธรณีสูตร หรือ Great Compassion Dharani นี่แหละครับ หัวใจสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้
โอ้โห นี่คือเชื่อมกับบทสวดโดยตรงเลยเหรอคะ น่าสนใจมาก งั้นเราคงต้องย้อนไปไกลหน่อยที่จุดกำเนิดในชมพูทวีปเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดช่วงศตวรรษที่1ถึง2มีคัมภีร์สัทธรรมปุณฑรีกสูตรใช่ไหมคะ หรือลอรัสซีทรา ที่ในบทที่ 25 พูดถึงพระอวโลกิเตศวร
อือฮึ
ว่าท่านปรากฏกายได้ตั้ง 33 รูปแบบเนี่ย เพื่อโปรดสัตว์ตามแต่สถานการณ์
ใช่เลยครับ อันนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้น เป็นรากฐานแรก ๆ เลยของแนวคิดเรื่องการแสดงปางหลากหลาย
อืม
และต่อมาอีกนิดนึงครับ ช่วงปลายศตวรรษที่ 4 ถึงต้นศตวรรษที่ 5 ก็มีอีกคัมภีร์ที่สำคัญเข้ามาอีก คือการันตยูหสูตร
การันตยูหสูตร
ครับ คัมภีร์นี้เป็นที่มาของบทสวดที่เราน่าจะคุ้นหูกันดีอย่าง โอมณีปัดเมหุง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ เป็นที่มาของธารณีหรือบทสวดศักดิ์สิทธิ์อย่าง มหากรุณาธารณี หรืออีกชื่อคือ นีลากันทธารณี
นีลากันหธารณี
ครับ ซึ่งฉบับดั้งเดิมจริงๆ เนี่ยค่อนข้างยาว มีถึง 415 พยางค์แต่ว่าเขาสามารถแบ่งใจความสำคัญออกเป็น 84 วรรคหรือ 84 วลีได้ แล้วก็เริ่มมีการเชื่อมโยงแล้วครับว่าแต่ละวลีนี่แหละ คือรูปแบบหรือปางของพระโพธิสัตว์
โห ตั้ง 415 พยางค์ฟังดูยาวมากเลยนะคะสำหรับการสวดทั่วไป แล้วแนวคิดนี้มันเดินทางมาถึงจีนได้ยังไงคะ
การเผยแผ่เนี่ยนะครับ มันก็เริ่มจากการแปลคัมภีร์นี่แหละครับ ประมาณปีคริสตศักราช 286 มีพระภิกษุชาวอินเดียชื่อท่านธรรมรักษ์ ท่านแปลสัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นภาษาจีนครั้งแรก
อ๋อ แปลเป็นจีนเลย
ใช่ครับ นี่เป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้ความเคารพศรัทธาในพระอวโลกิเตศวร หรือที่คนจีนเรียกว่ากวนอิมเนี่ยเริ่มแพร่หลายมากๆในจีน
เข้าใจค่ะ แปลคัมภีร์ทำให้คนรู้จักมากขึ้น แล้วตัวบทสวดธารณียาวๆนั้นล่ะคะ เขามามีบทบาทตอนไหน หรือว่าเขาก็แปลเหมือนกัน
อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ คือราวศตวรรษที่ 7 มีพระภิกษุอีกท่าน ชื่อภัควธรรมะ ท่านไม่ได้แปลความหมายนะครับ แต่เป็นการถอดเสียงบทสวดนีลากันทธารณี เป็นภาษาจีน
ถอดเสียงเหรอคะ ยังไงเอ่ย
คือพยายามเขียนเป็นตัวอักษรจีนที่ออกเสียงให้ใกล้เคียงภาษาสันสกฤตเดิมมากที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นฉบับที่สั้นกระชับลงด้วย แล้วก็เป็นฉบับที่นิยมสวดกันมาก
อ๋อ เหมือนทำให้สวดตามได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะเป็นการถอดเสียง ชาวจีนก็สวดตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องเข้าใจความหมายทั้งหมด แต่เน้นที่เสียงสวด บทสวดนี้ก็เลยได้รับความนิยมแบบมหาศาลเลย และนี่แหละครับที่เป็นการตอกย้ำแนวคิดที่ว่า วันควลีในบทสวดเท่ากับปางของเจ้าแม่กวนอิม ให้มันชัดเจนมากๆในวัฒนธรรมจีน
เข้าใจเลยค่ะ การทำให้เสียงสวดเข้าถึงง่ายนี่เองที่เป็นตัวเร่งสำคัญ แล้วเหมือนไม่ใช่แค่การตีความบทสวดนะคะ เพราะภาพลักษณ์ของท่านก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะ จากที่เราอาจจะคุ้นภาพบุรุษในอินเดีย แต่พอมาจีนกลายเป็นภาพสตรีไปเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย นั่นคือการเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์ที่น่าสนใจมากมากมาก มันสะท้อนสิ่งที่เรียกว่าการผสมผสานทางวัฒนธรรม หรือ syncretism คือในช่วงราชวงศ์ซ่งประมาณศตวรรษที่ 10ถึง13 เนี่ย เริ่มมีการสร้างรูปเคารพกวนอิมให้มีลักษณะเป็นเพศหญิงมากขึ้นเรื่อย
ทำไมล่ะคะ
ๆ เพื่อเน้นย้ำคุณธรรมด้านความเมตตา ความกรุณา ความอ่อนโยนไงครับ ให้เหมือนกับความเป็นแม่ที่คอยดูแลปกป้องลูก
อ๋อ เข้าใจได้เลยค่ะ
ๆ ครับ อย่างปางประธานบุตร หรือซ่งจื่อกวนอิมเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากในยุคนั้น
เป็นการปรับให้เข้ากับความรู้สึกความเชื่อของคนท้องถิ่นนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ แล้วภาพลักษณ์ของเทพีแห่งความเมตตา หรือ Goddess of Mercy เนี่ยก็ยิ่งชัดเจนแล้วก็แข็งแกร่งสุดๆ เลย ในสมัยราชวงศ์หมิง คือราวศตวรรษที่ 14 ถึง 17 เราจะเห็นในงานศิลปะเยอะมาก
อือหือ
ทั้งภาพวาด รูปแกะสลักหยก โดยเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ คือ พระพุทธรูปกระเบื้องเคลือบสีขาวนวล
อ๋อ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ
ใช่ครับ นี่แหละครับ คือภาพจำของเจ้าแม่กวนอิมที่ส่งต่อมาถึงปัจจุบันเลย
พอไล่เรียงแบบนี้ก็เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าแนวคิด 84 ปางที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ไม่ใช่เลขที่แบบตั้งขึ้นมาลอยๆ แต่มีรากฐานมาจากการตีความ 84 วรรคสำคัญในบทสวดมหากรุณาธารณีสูตร ฉบับที่นิยมสวดกันแพร่หลายนี้เอง
ตรงประเด็นที่สุดครับ และสิ่งนี้มันสะท้อนพลังของการตีความตัวบท หรือ textual transformation อย่างที่ว่าคือเปลี่ยนจากเสียง สวดมนต์มาเป็นภาพและความศรัทธาที่จับต้องได้ มันเชื่อมโยงกับการปฏิบัติในพิธีกรรมอย่างแยกกันไม่ออกเลยครับ การสวดมหากรุณาธารณีครบ 84 วรรคหรือบางทีก็สวด 108 จบเนี่ย
ค่ะ
ก็เปรียบเหมือนการน้อมรำลึก และก็ขอพึ่งพิงพระเมตตาบารมีของเจ้าแม่กวนอิมในทุกๆ รูปแบบ หรือก็คือทุกปางที่ท่านแสดงออกมาเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์นั่นเองครับ
สรุปได้ว่าการเดินทางของแนวคิดเจ้าแม่กวนอิม 84 ปาง เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากนะคะ คือเป็นการเดินทางข้ามวัฒนธรรม จากคัมภีร์โบราณในอินเดีย สู่การแปล การตีความ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ในจีน จนหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและพิธีกรรมที่หยั่งรากลึกในเอเชียเลย
ครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของการที่ความเชื่อสามารถปรับเปลี่ยน พัฒนา แล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นได้ ผ่านกาลเวลาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จากบทสวดสู่ปางต่างๆ สู่ความศรัทธาที่มั่นคงในที่สุดครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ บางทีครั้งต่อไปที่เราได้ยินเสียงสวดมหากรุณาธารณี หรือมีโอกาสได้เห็นรูปเคารพเจ้าแม่กวนอิมในปางต่างๆ นะคะ อาจจะลองถามใจตัวเองดูว่า ลึกๆ แล้วเรากำลังเชื่อมโยง หรืออาจจะกำลังต้องการความเมตตาในรูปแบบหรือปางไหนของพระองค์เป็นพิเศษอยู่หรือเปล่า